สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาอธิบายการใช้โปรแกรม Discord ครับในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนในเกมแบบไม่ต้องใช้ไมโครโฟนในเกมนะครับ เพราะว่าในไมโครโฟนในเกมบางทีมัน delay มันหน่วงเงี้ยเราบอกเพื่อนไปปุ๊บเพื่อนอาจจะแบบเฮ้ยเพื่อนถอยบอกปุ๊บสามสี่วิเพื่อนถึงจะได้ยินฮะมันอาจจะทำให้เราเตือนเพื่อนไม่ทันดังนั้นเนี่ยการมีช่องทางการสื่อสารเป็นเสียงอย่าง Discord เราจะทำให้การคุยกับเพื่อนในเกมง่ายขึ้น ซึ่ง Discord เป็นแอปที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ครับฟรีดีมากฟรีดีจริงๆครับผม ของฟรีดีหมดแล้วจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย โอเค วิธีการนะครับก็คือวิธีเว็บนี้ Discord App เออ ลืมบอกไปก่อน คุณต้องมีมือถือหนึ่งเครื่องเอาไว้เล่นเกม และคอมหนึ่งเครื่องพร้อมไมโครโฟน เอาไว้ใช้ในการ สื่อสารกับเพื่อนครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดไม่ไม่มีไมโครโฟน เอาหูฟังมือถือครับ เสียบรูของคอมพิวเตอร์ ใช้เป็นไมโครโฟนได้นะฮะ ไอที่มันมี มีบอกมีอยู่อัน เนี่ย พวกหูฟังไอ้ small talk เงี้ย เห็นนะ ที่มันมีไอ้ขั้วเป็นไมค์อย่างเงี้ย ต่อคอมปุ๊บใช้แทนไมค์อันใหญ่ๆได้เลยนะ ไม่ต้องซื้อแพง สายประหยัดแบบปลัก โอเค พอเราเสียบไมค์กับคอมปุ๊บ โหลดไอ้โปรแกรมนี้เสร็จ เราจะได้โปรแกรมที่มีหน้าตาอย่างนี้โผล่ขึ้นมาฮะ วิธีการโหลดก็เดี๋ยวปาไว้ในลิงก์ข้างล่างละ มา ปาบ Discord โผล่ขึ้นมาครับ นี่ครับหน้าตาของโปรแกรม Discord ป๋าเล่นครั้งแรกถามตัวเองนะครับว่า อะไรวะเนี่ย กูเล่นไม่เป็น แล้วนี่มันคืออะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย โอเค ง่ายๆอย่างนี้ครับผม Discord เนี่ย มันจะต้องมีการสร้างห้องขึ้นมาก่อน ซึ่งอันนี้ห้องของปารักแหละ เราจะสร้างนะสมมติผมผมจะสร้างห้องไปเป็นห้องแบบ create a server ชื่อเซิร์ฟเวอร์ว่า เอ่อ ล็อบ เมาส์มอย ไม่ได้วะ ล็อบไทยอะ ทีเฮด อืมไม่ได้ เอาเอาล็อบแล้วกันนะ ตั้งง่ายๆงงๆอย่างเงี้ยฮะ จากนั้นป๋าก็เซตเซิร์ฟเวอร์เป็นสิงคโปร์ อ่า สิงคโปร์ แล้วก็ change icon ได้ครับ เรารูปอะไรดี อ่า เอาเป็น ตัวอะไรดีวะ เกตเตอร์ เอาเป็นใครดี ล็อบเราไม่มีละ เอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน อิตาโรยเกลือเนี่ย ปุ๊บปุ๊บ อ่า เรียบร้อยครับผม เซิร์ฟเวอร์ล็อบเอาไว้คุยกันเรื่องล็อบนะฮะ ป๋าเขียนขึ้นมาป๊าบ เรียบร้อยครับป๋าได้เซิร์ฟเวอร์ของป๋าหนึ่งหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ นี่ฮะเห็นไหม เซิร์ฟเวอร์ป๋าอยู่นี่ คราวนี้ ป๋าบอกว่า อ้าว มีเซิร์ฟเวอร์แล้ว จะชวนเพื่อน ชวนไงดี กดที่ invite people ครับ เราจะได้โค้ดตรงนี้มาเนี่ย มันบอกว่าซ่อนอยู่ เลือกกดปุ่ม copy ดีจ๊ะ อ่ะ จัดไปครับ copy ปุ๊บ เราจะได้โค้ดมาฮะ โค้ดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรา ลองแปะดูแล้วกันนะ Ctrl V อ่ะ ไม่ได้วะ ไอ้โค้ดนี้เอาไปแปะใน Facebook ก็ได้ฮะ กด copy เนี่ยไปแล้วเรียบร้อย มีอายุ สามสิบ นาทีนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเราจะเชิญใครเนี่ย ก๊อปโค้ดนี้ไปแปะ แล้วส่งให้เพื่อน เพื่อนจะเข้ามาจอยห้องเราได้ภายในเวลา สามสิบ นาทีครับ หมาย หมายความว่าไอ้โค้ดเนี่ย มันจะหมดอายุทุกๆ สามสิบ นาทีดังนั้น ถ้าเกิดจะให้ใครชวนใครเข้า Discord ส่งลิงก์ให้ไปปุ๊บบอกมึงรีบเข้ามาเลยฮะ อย่ารอช้า สามสิบ นาทีหมดอายุ ถ้าหมดอายุแล้วทำไง ก็ไปที่ invite แล้วก็กด copy ใหม่ เอาลิงก์ใหม่ครับผม โอเค พอได้ห้องปุ๊บผมไปห้องของทีมผมก่อน ตอนนั้นมั่วมากครับ ก็จะสร้างได้ว่าเป็น ห้อง rank room หนึ่งห้อง rank room สองห้องนี้เล่นธรรมดา ห้องนี้ปรึกษาปัญหาชีวิต ห้องนี้ปรึกษาเรื่องเงิน ซึ่งกูไม่มีให้มึงยืมอะไรก็ว่าไปฮะ ก็เสร็จปุ๊บก็ เสร็จละ ไอ้เพื่อนที่อยู่ในห้องนี้ก็จะได้ยินเสียงเราเราพูดคุย เอ๊ะ ใช่ปะ โอเค ไปที่ห้อง welcome ก่อน ห้อง welcome บอกบอกผมพูดไม่ได้ว่าผมไม่ใช่หัวห้อง ผมไปที่ห้องนี้ อ่า ห้องนี้เป็นห้องของ rank room หนึ่งครับ ผมมีสิทธิ์พูดแล้ว ไมค์ขึ้นรูป ไม่ขึ้นรูปไมค์ปิดเนี่ยนะ เห็นป่ะ อันนี้ไมค์ปิดผมพูดไม่ได้ ถ้า rank room ผมพูดได้แหละ นั่นแหละครับ ก็แค่นี้เอง ก็สามารถคุยเพื่อนแล้วในห้องล็อบ ใช้โปรแกรมนี้ฮะ สะดวกดีตรงที่ว่าคุณเล่นในมือถือไป เสียงคุณเข้าในคอม ดังนั้นเนี่ย มันจะทำให้มันไม่ delay ครับ ถ้าเอาชัวร์จริงๆนะ แบบชัวร์จัดๆเลยนะ เน็ตบ้านใช้กับ Discord เพื่อการพูดคุย เน็ตมือถือใช้เล่นล็อบครับ อันนี้รับประกันไม่กระตุก ก็เสร็จประมาณนี้ฮะ เล่นได้เท่านี้ก็ใช้กันได้ละ วิธีการก็คือบอกเพื่อนว่ามึงไปโหลดล็อบไปโหลด Discord มาซะ ใส่คอมมึงแล้วก็เล่นกันในนี้เลย ตอนนี้ป่าพูดหยาบคายใช้กูมึงใช้มึงขอโทษด้วยนะครับ เผลอไปนิดนึง เพื่อความมีอรรถรสในการฟัง โอเค ก็ขอจบการแนะนำการใช้โปรแกรม Discord เป็นเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อน เราลืมบอกที่สมัครปะวะ สมัครตรงไหน มันน่าจะมีบอกให้สมัครนะ เอาน่าสมัครไม่น่ายากอะ Discord มันน่าจะสมัครง่ายกว่าของ Facebook อะครับ ถ้าสมัคร Facebook ได้น่าจะสมัคร Discord ได้ ถ้าไม่มีเดี๋ยวมันให้สมัครเองแหละ โอเคครับผม แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ